ที่บอกร้อนๆหนาวๆเพราะว่าบริษัทจีนที่สร้างตึกให้สตง.แต่สุดท้ายเนี่ยพังถล่มลงมาแบบนี้ปรากฏว่าสาวต่อเอ้ามีการไปรับงานสร้างอาคารเนี่ยอีกหลายที่หลายแห่งในบ้านเรานะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเนี่ยฮะที่จังหวัดเชียงรายกำลังสร้างตึกให้กับหอพักบุคลากรทางการแพทย์ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายด้วยนี่คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยคนที่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผยนะครับก็คือเพจข่าว Lanner News ครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายก็บอกว่าโครงการนี้อยู่ไม่ค่อยจะไกลบ้านเท่าไหร่เป็นโครงการก่อสร้างหอพักบุคลากรทางการแพทย์พร้อมระบบสาธารณูปโภคนี่แหละฮะราคากลางอยู่ที่ 468 ล้านบาทผู้ชนะการประมูลกิจการร่วมค้า TPC ชื่อบริษัทที่ไม่คุ้นหูนักแต่เมื่อคนลึกลงไปในรายละเอียดปรากฏไปเจอเส้นสายฮะอันนี้คือจากในโพสต์นะคุณผู้ชมนี่จากในโพสต์เลยเขาบอกแบบนี้ไปเจอเส้นสายที่ลากไปยังที่มันคุ้นเคยมากอย่างน่าประหลาดใจบนเว็บไซต์รับสมัครงาน ที่เดือนสิงหาคมปี 65 กิจการร่วมค้า TPC ได้ลงประกาศหาวิศวกรโครงการเพื่อที่จะประจำในโครงการโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอยู่ในประกาศก็คือเนี่ยฮะตามที่อยู่เลยเลขที่ 493 ซอยพุทธบูชา 44 เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครแล้วเขาก็บอกต่อเลยใช่แล้วมันคือที่เดียวกันกับบริษัท China Railway Number 10 ประเทศไทยจำกัดบริษัทที่ถือหุ้นในกิจการก่อสร้างอาคารสตง.ที่เพิ่งถล่มลงมา ประกาศหางานธรรมดาธรรมดาที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมปรากฏว่าพอสาวไปสาวมาค้นไปค้นมาเอ้ามันกลายเป็นกุญแจไปสู่ข้อสงสัยใหม่นะฮะว่าเบื้องหลังโครงการในภาคเหนือมันมีเงาของผู้เล่นจากจีนเข้ามาเกี่ยวข้องในครั้งนี้หรือไม่ในพื้นที่ก่อสร้างของโครงการนี้แล้วก็มีรายงานการประชุมประจำสัปดาห์มีรายชื่อบริษัทควบคุมงานมีการดำเนินงานตามแผนเหมือนทุกอย่างปกติเลยนะครับแล้วทีนี้พอเจาะลึกไปถึงผู้ขายวัสดุหนึ่งในดีเทลที่มันเหมือนจะไม่สำคัญแต่มันเห็นอีกภาษาอีกชุดหนึ่งที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะคือเดี๋ยวต้องรอดูต่อเราตรวจสอบข้อมูลนะครับข้อมูลผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการต่างๆที่มีการพูดถึงคุณผู้ชมอยากให้ดูนิดนึง ตัวอักษรสีฟ้านิติบุคคลผู้ทำรายงานนี่ฮะซึ่งปกติก็คือบริษัทที่รับก่อสร้างปรากฏเป็นชื่อบริษัท SS Consultant Corporation จำกัดแต่เอ้า มันไม่ใช่ China Railway Number 10 ประเทศไทยเหรอฮะ นี่ฮะทีมข่าวใหญ่ช่อง8ของเราลงพื้นที่ไปนะครับไปดูจุดที่มีการก่อสร้างอาคารหอพักบุคลากรทางการแพทย์ดังกล่าวอยู่ที่ศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงซึ่งจากข้อมูลโครงสร้างเนี่ยฮะโครงการนี้เขาก่อสร้างไปแล้วประมาณสัก 70% เราตรวจสอบไปที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ให้ข้อมูลกับทีมข่าวใหญ่ช่อง8ก็ยอมรับนะครับว่าบริษัทที่สร้างตึกสตง.และบริษัทที่สร้างโครงการหอพักแห่งนี้ หอพักบุคลากรทางการแพทย์เป็นบริษัทเดียวกันฮะ นี่ฮะทีนี้ทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงก็บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว 28 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็นะฮะ 29 จนถึง 30 มีนาคม ทางอธิการบดีพร้อมกับผู้บริหารแล้วก็ทีมช่างจากส่วนอาคารสถานที่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับนำทีมวิศวกรเข้าตรวจสอบอาคารแล้วก็สิ่งปลูกสร้างภายในมหาวิทยาลัยรวมถึงอาคารหอพักที่ดำเนินการก่อสร้างด้วยผลการตรวจสอบนี่อันนี้เป็นคำชี้แจงจากทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงบอกว่าไม่เจอความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวดังกล่าวแล้วก็สั่งการให้ทางส่วนอาคารสถานที่เก็บตัวอย่างวัสดุแล้วก็เหล็กรวมถึงคอนกรีตที่ใช้ในการก่อสร้างมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับการก่อสร้างของอาคารทุกหลังของมหาวิทยาลัยมีการออกแบบเพื่อที่จะรองรับความเสี่ยงจากการเกิดแผ่นดินไหวมีการจัดซื้อจัดจ้างการก่อสร้างอันนี้คือเขาชี้แจงนะบอกมีการตรวจรับงานตามขั้นตอนถูกต้องมีผลการทดสอบวัสดุทุกชนิดถูกต้องตรงตามรูปแบบแล้วก็เป็นไปตามที่กฎมาตรฐานเขาได้กำหนดเอาไว้ นี่ฮะนี่คือคำชี้แจงนะครับ